พัสดุมาถึงแล้วนะคะ มาแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรนะ กรีดก่อนนะคะ พี่สั่งมาเองพี่ไม่รู้หรอกคะว่าข้างในเป็นอะไร มา ค่อยๆกรีดค่ะ เดี๋ยวโดนของข้างในนะ ฮึบ โอ้ยทุกคนค่ะ มีจดหมายน้อยมาด้วยนะ จดหมายน้อย จดหมายน้อย น่ารักไหมพร้อมกับสติกเกอร์ด้วยค่ะ น่ารักสุดๆเลย ข้างในก็คือตัวนี้ค่ะ Bird's Nest Plus Collagen นะคะ ของแบรนด์ดารานั่นเอง มาพร้อมกับนี่ค่ะ น้องวิตามินซีเลย เดี๋ยวจะมาชงชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะ มา เตรียมแก้วไว้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ค่อยๆแกะก่อนนะคะ โอ้นี่ค่ะ กล่องสวยงามนะคะ แดงทองแล้วก็มีฝาปิดเรียบร้อยเลยนะ ปึ๊บ เดี๋ยวแกะตรงนี้ออกก่อนนะคะ โอ้ ปึ๊บนี่เลยทุกคนค่ะโอ้โห ขาวใสมาก อันนี้แกะทิ้งไปเลยละกันเนาะ ระหว่างที่เรากำลังจะชงคอลลาเจนกันนะคะ เตาอบดิฉันก็หอมหวนมากเลย ใส่น้ำก่อนนะคะ เท่านี้ละกันนะทุกคนจ๋า เดี๋ยวจะลองทานตัวนี้นะคะ เพียวๆเลยนะคะ ใส่เท่าไหร่ดีอ่ะ สองช้อนละกัน ประมาณนี้เลยนะที่จะลองเทสครั้งแรกนะคะ สองช้อน อันนี้เขาเรียกว่าช้อนชา คอลลาเจนไม่มีกลิ่นนะคะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปแล้วทุกคนค่ะ ดูสิ เป็นแบบนี้ เขาบอกว่าวางไว้เรื่อยๆอ่ะแล้วแบบมันจะค่อยๆใสขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดูปฏิกิริยาว่าเขาจะใสหรือเปล่า ลุ้นค่ะลุ้นว่าเขาจะใสใช่ไหมปกติ นี่ไง เขากำลังหมุนหมุนฟู่ๆเลยอ่ะ อยากกินแล้วว่ากินเลยได้บ้างไม่รอแล้วนะ ดื่มแล้วนะคะ อืม เอาเป็นว่าเป็นคอลลาเจนที่แบบทานง่าย สามารถทานได้แบบกับน้ำเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ทานได้เลย ทุกคนค่ะ ถ้ามองตรงนี้จะแบบเห็นว่าเขาค่อยๆ มันค่อยๆใสขึ้นนะ เห็นปะตรงเนี้ยเป็นขุ่นๆ แล้วตรงเนี้ยจะค่อยๆใส นี่ขนาดดิฉันแบบ ทานไปแล้วนะ ดื่มไปแล้วเมื่อกี้นะเนี่ย ดูสิ ค่อยๆใสค่ะ เออเป็นคอลลาเจนที่ทานได้เลย ไม่ต้องผสมกับอะไรก็ทานได้นะ บางยี่ห้อกลิ่นแรงมากทุกคนจ๋า อืม เอาเป็นว่าแบบนี้ค่ะ ทานเปล่าๆ เพียวๆได้เลยนะ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะ เดี๋ยวจะมาชงกับวิซีให้ดูนะ แต่วันนี้ทานไปแล้ว เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน